กราบสวัสดีน้องๆนะครับผมและในที่สุดพี่ก็ได้ออกโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วปรบมือครับ แม่งกูนอนเป็นไก่อยู่ในโรงพยาบาล อยู่สองอาทิตย์เลย เรียกได้ว่าคิดถึงน้องๆแล้วก็รวมถึงคิดถึงการอัดคลิปแบบนี้มากมายเหลือเกิน ตอนนี้เราอยู่กันใน map ของอ่า
มากมายเหลือเกินนะจ๊ะ
จ้ะใช่เราอยู่กันใน map Grow a Farm หรือ map ก๊อป Grow a Garden นั่นแหละแต่มันเพลินอ่า
อืม
อยู่โรงพยาบาลมาสองอาทิตย์เนี่ยมันมีอัปเดตมาถึงหลายอย่างเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันใช่
นี่ไง ในมือที่พี่สีถือนี่ไง
ใช่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนที่พี่ไม่อยู่เนี่ยสองอาทิตย์มันมีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับตามมาเลยตามมาเลยตามมาเลยโอ้ยคิดถึงบรรยากาศการเล่นเกมอย่างนี้จริงๆเลยทีเดียวเชียวเอา
ค่ะ พี่กิตจิ้งเหลนปะเนี่ย
ใช่ใช่ไอไป spoil คนดูสิเดี๋ยวคนดูก็รู้หมดเดี๋ยว เอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันก่อนเลยว่าว่ามีอัปเดตอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะครับจะเป็นสระน้ำนี่จะเป็นให้เราได้เลี้ยงสัตว์น้ำได้นี่ซึ่งก็จะมีไข่เพิ่มมาหลายแบบเลยนะอย่างตรงนี้จะเป็นอย่างนี้เป็นเต่า
น้องเต่า
ใช่แล้วก็มีนกฟลามิงโก้
โอ้น้องฟลามิงโก้พี่กิตตัวใหญ่จัง อันนี้กบกบหรือว่าเขาอึน
ใช่มีกบด้วย
เขาอึนอยู่เหรอพี่กิต
เออจะน่าจะประมาณว่า เออจำ
เอ้า
อันนี้อันนี้ไงเขาเป็นคู่กันเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เอ้า พี่กิตเขาตกล่องลงไป
ไหน
น้องเต่าพี่กิตตกล่องสองตัว
เออตายซะไปตายซะตายซะพื้นที่เลี้ยงสัตว์น้ำมานะครับแล้วก็ส่วนในนี้ก็จะมีอัปเดตไข่มามากมายแล้วก็จะมีในส่วนของอีเวนต์
ไปไปไป
ให้เราได้ทำ quest แล้วก็เล่นกัน
พี่กิตสไลด์ดิโอ้
อ๋อเดี๋ยวเลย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 
เลยเลยเลย
เออเออเออนี่นะจ๊ะก็คืออ่ะเรากด show me
อ้าว มองหน้าสีหาเรื่องเหรอโอ้
black market ใครใคร
อ่าคนเนี้ยเขามองหน้าสี
มีเรื่องไปทั่วนะน้องสีใจเย็นใจเย็นพี่มึงออกโรงพยาบาลน้องสีใจเย็นพี่ยังไม่สามารถเปรี้ยวกับใครได้
อุ้ยฝนตกพี่กิตเราต้องกางร่ม
อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอธิบายให้น้องๆก่อนก็คือว่าเออดีดีดีลักษณะมันกลางบาเรียนะอันนี้กระดองเต่าใช่ไหม
กางร่มกางร่ม <laughs> ใช่
อ่าโอเคก็เราต้องทำ quest ทั้งหมดยี่สิบครั้งมันถึงจะได้ซื้อไข่พิเศษได้ก็คือไข่ทีเล็ก อ่าซึ่งน้องๆจะเห็นไอตัวปริโอที่อยู่ในที่ที่ที่อยู่ในฟาร์มนะ
โอ้ยหมดแล้วหมดกันเลย
อันนั้นแหละทีเล็ก แล้วก็ส่วนฟลามิงโก้สามหมื่นห้าพันซื้อได้เลยนะจ๊ะหมดเวลาแล้วอีกห้าวันก็มาซื้อกันเอาทำ quest ยี่สิบครั้งถึงจะได้ซื้อทีเล็กนะแต่ส่วนฟลามิงโก้คือซื้อได้เลยอ่า
แล้วแล้ว quest ที่ได้ยี่สิบอันน่ะพี่กิตมันต้องอ่าหาเพื่อนช่วยไหมหรือว่าทำเองได้
ทำเองได้แต่ถ้ามีเพื่อนช่วยจะดีกว่าเพราะว่าอ้ย่างพี่ก็ให้น้องสีช่วยเนาะไม่งั้นพี่ก็แย่เหมือนกันที่เหลือก็จะประมาณเดิมนะอาจจะมีการเพิ่มเติมการอัปเกรดอะไรมาก็ลองไปเล่นกันดูเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปที่อัปเกรดก่อน
โอ อันนี้มันไม่ใช่ไข่นี่นะ
นี่ไงก็อัพไปอัปเกรดนี่ไงนี่พี่อัพเต็มหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มการขายของได้มากขึ้นฟาร์มเลเวลรวมถึง
โอ้
faster ต่างๆนี่ส่วน quest ก็ประมาณเดิม อาหารนี่ก็เหมือนเดิมนะอ๋อมีมีเพิ่มเข้ามานี่ไงเพิ่มอะไรเนี่ย เหมือนมันเหมือนหนึ่งแสนบาทเหมือนเชื้อโรคยังไงไม่รู้แล้วก็ Lightning Herb
มันเป็นอันนี้พี่กิตมันเป็นเชื้อโรคค่ะ
ไหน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  เออนั่นแหละนั่นแหละเหมือนปะการังอ่ะอ่ะนั่นแหละก็ไปซื้อกันเอาส่วนพี่ส่วนตัวแล้วช่วงนี้พี่ขยาดเชื้อโรคไปเลยเพราะพี่อยู่โรงพยาบาล
โอ้น่าสงสาร
อ่ามาเรามาเมื่อคราวที่แล้วเราจะเราจะไม่มีไข่ยีราฟเนาะ ถ้าจำไม่ผิดคลิปที่แล้ว
ใช่ใช่
อ่ะอ่ะน้องสีไปไหนอ่ะ
อ๋อต้องสีเดอะสไลด์ไปนู่น
อ่านี่และนี่คือยีราฟ
<laughs> ผลผลิตของไข่ยีราฟของยีราฟคืออะไรอ่ะ
นี่ คืออะไรวะลืมแล้ว
อ้าวก็สีถามพี่กิตอยู่นี่ไง
ก็พี่ก็ลืมไง โชคทีโชคพอดีนอนเยอะไปหน่อยหมอนหัวติดหมอนเยอะไปหน่อยลืมหมดแล้ว
โอ้
อันนี้ก็คือไดโนเสาร์
นี่
ทีเล็ก
ของน้อง
อะไรอ่ะ
ยีราฟได้เป็นเนื้อครับผม
มันลิ้นไม่ใช่เหรอ
ลิ้นเหรอ
อ่าน่าจะเป็นลิ้นยีราฟอ่ะนะก็ยีราฟได้ลิ้นนะเออก็เอาไป
เออ
เลียกันได้
ไม่เอาอ่ะเอาไปขายดีกว่า
ส่วนไดโนเสาร์ก็ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็จะมีไข่อะไรนะที่เราที่เรายังไม่มีตอนนั้นอ่ะรู้สึกว่าจะมีแค่อ๋อคาปิบาร่า
น้องคาปิบาร่า
มาใหม่มาใหม่นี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 ่
โอ้ยตัวเล็กจังเลยอ่ะ
ใช่แล้วโดยของพี่ฟักมาเนี่ยพี่จะได้เป็นตัว ghost มาอันหนึ่งด้วย
อู
ตัวตัว
้
ghost ก็คือจะเรืองแสงนี่นี่จะจะแบบ
น้องน้องวิบว่าอ้าว
ตัวใสตัวใส
มีน้องหมีอยากออกกล้อง
อ่า
ทำไม ทำไมม้าพี่กิตถึง ถึงมีสีสันแบบเนี้ยเขาเรียกว่าม้าอะไรคะ
อ๋อ เออกูจะเล่นมุกเล่นอะไรดีวะ เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกม้าสีแล้วกันลูกเอ้ยม้าสีม้าสี
อ้าวพี่กิต อุ้ย
อ่า
น้องแมวพี่กิตน้องหนูพี่กิตมีฟ้าผ่าด้วยอ่ะ
อ่า ใช่ใช่ใช่พี่ผสมพันธุ์มาดีโดยจะได้เป็นอ่าเป็นหนู่ที่มีติดชาร์จเจ็ตมาด้วยนี่จะวิ่งเร็วเป็น
อู้เท
The Flash ไม่ใช่แล้ว
อู้แล้วทำไมน้องลิงมันต้องมีไฟด้วยอ่ะ
อ่า ไม่รู้เหมือนกันพี่เอาอะไรใส่เข้าไปไม่รู้มันกลายเป็นมีไฟ ตั้งแต่วันนี้พี่ก็ยังไม่รู้เลยพี่เอาอะไรใส่เข้าไป
โอ้
เออนะ ก็จะมีมีไข่แล้วอีกนะมี
แต่ว่าสุฟาร์มพี่กิตมี rainbow เต็มไปหมดเลยนะน้องแกะก็ rainbow
ใช่ แล้วก็จะมีส่วนตรงนี้ด้วยเราสามารถเลี้ยงสัตว์ได้แล้วโดยที่มันจะเจริญเติบ้โตคูณสองเท่าพี่เลยเอาไปฟาร์ม
โอ นั่นมันสวนสัตว์จีเล็กนี่นา
ทีเล็ก ใช่
ว้าว
ลักษณะเป็น ลักษณะเป็นปอลิโอแดกกันหมดทั้งทุกตัวเลยทีเดียวเชียว
โอ้พี่กิตเลี้ยงน้องไม่ดีอ่ะ
เออใช่
โอ้แต่ว่าเสียงน้องเหมือนรถไฟเลย ปูนป
เอูอแง่แง่แง่
นปูน
อันน่ะ
อุ้ยชีส
ก็
โอ้ชีสใหญ่จัง
ใช่ผลผลิตพี่ของดี
นกฟลามิงโก้ได้ผลผลิตเป็นอะไรคะ
เป็นขนนะถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวพี่ดูแป๊บหนึ่ง
อ๋อสีคิดว่ามันเป็นไข่อ่ะเป็นไข่หรือเปล่า
ฟามิงโก้ ฟามิงโก้ เออใช่พี่ลืมไปพี่ก็ได้ไข่นี่ไงพี่ได้มีไข่ฟลามิงโก้ที่แบบเป็นสีนี่เป็นไง
พี่กิต ไหน โอ้
เป็นไงแวววาวแวววาว
วิ่ง โอ้
ก็คือเป็นไข่ big flamingo
โอ้โห
นี่
สีไม่มีเลยอ่ะ
นี่ ใช่ผมผลิตพี่มีเยอะนี่ไม่ว่าจะเป็นอ่าเขี้ยวทีเล็กนี่เป็นไง
โอ้โห
นี่
ใหญ่กว่าตัวอ่ะ
ใช่หรือจะเป็น
ใหญ่กว่าตัว
หรือจะเป็นไก่ของพี่ ไหนไหนไหนนี่นี่นี่เห็นไก่ตัวนี้ไหม
ไหนอ่ะ อ้าว
อ่าเห็นอย่างเงี้ยออกไข่ออกมาไข่เท่านี้
โอ้ ใหญ่กว่าฟาร์มอีก
ไม่ไม่โคตรย้อนแย้งเลยอ่าหรือจะเป็นแซลมอนนิดนึง
โอ้
เออแซลมอนที่ยังไม่ได้แล่ กระดูกนี่ก็มี
โอ้
แล้วก็โคตรนม นี่โคตรนม
โอ้โห
อ่าน้องสีเป็นอะไรบ้างมาอวดดิ
โอ้ย พี่กิตถอยออกจากฟาร์มพี่กิตมาดิ
เฮ้ยอะไรวะน่ะ
อะไรวะน่ะ
แต่จริงๆมันเป็นอย่างนี้นะแต่พอเวลาเราไปเก็บจริงๆมันก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น
โอ้ ยพี่กิตถอยกล้องให้น้องๆดู
ใช่ นี่
นี่มันมาหือมาขนแกะ
ใช่
โอ้
แครอทก็มีน้องสีมีมีอะไรใหญ่ๆที่จะโชว์พี่บ้างไหม
เออไม่มีเลยอ่ะ นอกจากอันเนี้ย
โอ้เอาไปตีใครวะน่ะ
นี่ฟาร์มสีค่ะ
ไหน โอ้โหมีแต่มีแต่เรืองแสงว่ะ
โอ้โห เป็นไง
เฮ้ยโอ้โหเนื้อใหญ่จังวะ
บอกแล้วว่ามันไม่ธรรมดา
นี่ไงลิงของน้องสีก็มีไฟขึ้นด้วย
ใช่ แต่ว่าสีถามเป็นความรู้เฉยๆคาปิบาร่าสีก็ตัวเท่าพี่กิต
เออ โทษทีช่วงนี้ช่วงนี้พี่กิตเบอร์นอนโรงพยาบาลเยอะไม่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 ค่อยมีสาระให้ดูเท่าไหร่
นี่น้องกบสีอ่ะตัวเท่าบ้านเลย
โอ้ ระวังมันแดกน้องสีนะไปแล้ว
<laughs>
ระวังมันแดกน้องสีไปนั่นน่ะดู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 มัน้
โอ ตัวใหญ่อุ้ย
อืดอ่อน
ดูน้องเอาหน้าออกมาดิพี่กิต
เออใช่หมดยัง
<laughs> หมดแล้ว
ไม่มีอะไรแล้วก็อัปเดตประมาณนี้นะเรามาอัปเดตกันให้ดูกันแบบขำๆเผื่อใครที่ยังไม่เคยเล่นหรือใครที่เบื่อ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
Grow a Garden อ่ะจริงๆเบื่อแล้วแหละก็มาเล่นอย่างอื่นบ้างนะครับ จะได้สนุกสนานแล้วก็มีอะไรแปลกๆใหม่ๆ เดี๋ยวแมปนี้มีอะไรอัปเดตมาใหม่เพิ่มเดี๋ยวเราจะมา อัดให้คุณผู้ชมฟังอีกทีนึงแหมใช้คำว่าอัดด้วยโบราณแล้วเกิน เราจะมาทำคลิป
จะมาอัปเดตให้ดูค่ะ
อัปเดต ให้ใหม่แล้วกันนะครับ
แต่ว่าพี่กิตลืมไปว่าตอนนี้สภาพอากาศอ่ะมันมีไม่ใช่แค่มีฤดูฝนอย่างเดียว
เออ ใช่ตอนนี้มีอัปเดตมาใหม่ด้วย
มีหิมะด้วย ใช่ค่ะ
มีมีอะไรบ้างนะ
มีอ่าฝนตก มีฝนตกฟ้าผ่า
อืม
แล้วก็พิเศษที่สุดก็คือมีหิมะด้วยค่ะ
เหรอ
ใช่
ทำไมพี่ไม่เห็นวะ
ซึ่ง สิ่งของที่อยู่ในฟาร์มเราอ่ะจะสามารถติดสถานะ frozen ได้ด้วย
อ๋อ
ใช่แล้วก็จะขายได้ราคาด้วยแหละพี่กิตสีก็เลยมีเงินเยอะไง
แจ๋วเลยว่ะ
เนี่ยพี่สีเล่นแค่สองวันพี่สีมีเงินยี่สิบเอ็มแล้วอ่ะพี่กิตแบกสีไป
อ้าวทำไมเป็นงั้นอ่ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าดูที่ว่ามันจะมีอะไรใหม่ๆมาเพิ่มอีก นะครับผม
จะมาอัปเดตว่าจะมีสัตว์เลี้ยงอะไรเข้ามาอีกนะ
ได้เลย ขอตัวไปอัดคลิปต่อไปก่อนแล้วก็ไปจูนสมองนิดนึงเพราะว่าเพิ่งออกโรงพยาบาลมา โอเคบ๊ายบายครับผม